สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก Facebook ทุกๆท่าน ครับวันนี้ มาดูนะครับเป็นข้อมูล สูตรหลักหน่วยล่างนะครับสถิติ 20 งวดนะครับจำนวน4สูตรชนกันนะครับ จะเป็นของงวด วันที่ 16 ธันวาคม 2564 นะครับสูตรเป็นแนวทาง ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่ชื่นชอบนะครับในการคำนวณสูตรหวยรัฐบาล จะได้มีข้อมูลและก็แนวทางนะครับในการนำไปคิดวิเคราะห์พิจารณาเพื่อประกอบการเลือกซื้อ รางวัลนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับทุกๆข้อมูลนั้นเป็นเพียงการคาดคะเนความน่าจะเป็นของตัวเลขนะครับในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้น ดังนั้นก็ขอให้เพื่อนๆนะครับสมาชิกทุกท่าน จงใช้นะครับวิจารณญาณนะครับของท่านในการรับชมแล้วก็เลือกตัดสินใจในการนำข้อมูลไปใช้งาน เพื่อประกอบการเลือกซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยตัวของท่านเองนะครับทุกท่านพึงระวังไว้นะครับทุกๆข้อมูลนั้น เป็นเพียงการคิดและก็คำนวณนะครับของตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ ดังนั้นมันจึงเป็นเพียงแค่การคาดคะเนนะครับคาดเดาในผลที่นะครับ คำนวณนั้นว่าจะไปตรงนะครับกับผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือไม่นะครับ วันนี้มาดูนะครับ หลักหน่วยล่าง4สูตรนะครับชนกันนะก็มีสถิติอยู่ที่ 20 งวดนะครับ4สูตรเลยนะวันนี้มาดูนะครับข้อมูลแล้วก็แนวทางนะครับแล้วก็จะได้วิเคราะห์ ในนะครับ หลักหน่วยล่างกันนะครับจำนวน4สูตรนั้นว่าตัวเลขนะครับจะออกมานะครับไปในทิศทางใดนะครับก็นำไปวิเคราะห์พิจารณาตัดสินใจในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับด้วย วิจารณญาณนะครับของเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับลองไปวิเคราะห์พิจารณากันดูนะครับ มาดูสูตรและก็วิธีการคำนวณนะครับสำหรับ สูตรนะครับหลักหน่วยล่างจำนวนนะครับ4สูตรชนกันในวันนี้นะครับมาดูสูตรที่1และก็สูตรที่2นะครับวันนี้ใช้สูตร เป็นนะครับหลักหน่วยล่างแบบ6ตัวกันเลยนะครับนะ จำนวน4สูตรเลยนะครับ สูตรที่1นั้นใช้หลักแสนนะครับ1ครั้งหลักร้อยบน2ครั้งนะครับ หลักแสน1ครั้งหลักร้อยบน2ครั้งหลัก10เลขหน้าครั้งที่1 2ครั้ง หลักร้อยเลขท้ายนะครับโทษทีหลักร้อยเลขหน้า น่าจะเป็นเลขท้ายนะครับนะโทษทีนะผมอาจจะเขียนผิดนะครับนะ248นะครับเป็นเลขท้ายหรือเลขหน้านะครับนะขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับ เลขหน้านะครับถูกแล้วนะครับเป็นเลขหน้าครั้งที่2นะครับ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งบวกด้วย2คงที่นะครับจะมีตัวเลขบวกกันมากกว่า1ครั้งนะครับ0บวกกัน2ครั้งได้0 3บวกกัน2ครั้งได้6 มาดูนะครับ งวดแรกสูตรแรกนะครับสูตรที่ 1 ผลบวกได้เท่ากับ9บวก6ได้15นะครับ15บวก0ได้15 15บวก2ได้17นะครับ17บวก2ได้เท่ากับ19นะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลข9ตัวเดียวนะครับ จากนั้นบวกด้วย2คงที่9บวก2ได้11เอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลข1จากนั้นบวก1คงที่ได้2นะครับจากนั้นบวก1คงที่ได้3จากนั้นบวก1คงที่ได้4ก็จะได้สูตรที่1 9 1 2 3 4นะครับ รางวัลเลขท้าย2ตัวล่าง39สูตรที่1เข้า9ที่หลักหน่วยล่างนะครับ สูตรที่2นะครับใช้หลักแสน1ครั้งหลักพัน2ครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวกด้วย2คงที่นะครับ2บวกกัน2ครั้งได้4มาดูผลบวกสูตรที่2นะครับ9บวก4ได้13 13บวก8ได้21 21บวก2ได้23นะครับ23บวก1ได้24 24บวก2คงที่ได้เท่ากับ26นะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลข6จากนั้นบวกด้วย2คงที่เช่นกันนะครับ6บวก2ได้เท่ากับ8 8บวก1ได้เท่ากับ9นะครับ9บวก1ได้เท่ากับ10เอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลข0 0บวก1ได้กับ1ได้เท่ากับ1นะครับรางวัลเลขท้าย2ตัว9 2ตัวล่างนะครับโทษทีออก39นะครับเข้าที่เลข9หลักหน่วยล่างถูกเป็นงวดแรกงวดที่1นะครับ เช่นเดิมนะครับไม่ ยืดเยื้อนะครับเอามาดูงวดสุดท้ายกันเลยนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเนาะ จะได้ไม่เสียเวลากันนะครับเหลืออีก2สูตรนะเราจะได้ไปคำนวณกันต่อนะครับ077258นะครับ ผมจะเขียนตรงนี้เลยนะครับ077258ใช้เลขหน้าครั้งที่1นะครับในสูตรที่1ก็คือ740เลขหน้าครั้งที่2 739เลขหน้านะครับครั้งที่1เลขหน้า ครั้งที่2สูตรที่1ใช้หลักแสน1ครั้งนะครับหลักร้อยบน2ครั้ง หลัก10เลขหน้าครั้งที่1 2ครั้งนะครับแล้วก็หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งบวกด้วย2คงที่นะครับมาดูสูตรแรกกันเลย2บวก2ได้4นะครับ4บวก4ได้8ผลบวกสูตรที่1นะครับ0บวก4ได้4 4บวก8ได้12 12บวก7ได้19 19บวก2ได้เท่ากับ21นะครับสูตรที่1ได้ตัวแรกเป็นเลข1จากนั้นบวก2คงที่ได้3นะครับ3บวก1คงที่ได้4 4บวก1คงที่ได้5 5บวก1คงที่ได้6สูตรที่1 1 3 4 5 6ทีนี้มาดูสูตรที่2กันนะครับ0 7 7 2 5 8นะครับสูตรที่2นั้นใช้นะครับเลขหน้าครั้งที่2ก็คือ739นะครับ 7 3 9เลขท้ายครั้งที่ 1 4 8 5นะครับ4 8 5แล้วก็ เลขท้ายครั้งที่ 2 4 0 1นะครับอันนี้เลขหน้าครั้งที่1นะครับเลขท้ายครั้งที่1เลขท้ายครั้งที่2นะครับ หน้าท้าย ท้ายนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ใช้หลักแสนนะครับ1ครั้งหลักพัน2ครั้งนะครับหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวกด้วย2คงที่7บวก7ได้14นะครับผลบวกก็จะได้เท่ากับ0บวก4เท่ากับ4 4บวก9ได้13 13บวก4ได้17 17บวก1ได้18 18บวก2ได้เท่ากับ21นะครับสูตรที่2ได้ตัวแรกเป็นเลข1บวก2คงที่นะครับ อ่ะแป๊บหนึ่งนะครับนะ บวกผิดนะครับนะ0บวก4ได้4นะครับ4บวก9ได้13 13บวก4ได้17 17บวก1ได้18 18บวก2ได้เท่ากับ20ได้0นะครับ ดังนั้นจะได้ตัวแรกนะครับเป็นเลข0บวก2คงที่ได้2นะครับ2บวก1คงที่ได้3 3บวก1คงที่ได้4นะครับแล้วก็4บวก1คงที่ได้5นะครับ ทั้ง2สูตรนะครับสูตรที่1แล้วก็สูตรที่2เดี๋ยวเรามา ลงข้อมูลกันไปนะครับนะ หน่วยล่างนะครับนะหน่วย ล่างนะครับใช้4สูตรนั่นเองนะครับก็1 2 3 4นะครับหลัก10ใช้3หลักหน่วยใช้4นะครับสูตรที่1นั้นได้1 3 4 5 6นะครับ1 3 4 5 6สูตรที่2 0 2 3 4 5นะครับ0 2 3 0 2 3 4 5นะครับเป็นสูตรที่2นะทีนี้เรามา ดูสูตรที่3นะครับแล้วก็สูตรที่4กันต่อเลยนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเนาะ สูตรที่3นะครับ สูตรที่3ใช้หลักแสน2ครั้งหลักพัน1ครั้งหลักหน่วยล่าง1ครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งหลัก10เลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวกด้วย1คงที่นะครับ9บวกกัน2ครั้งได้18 8บวก2ได้10 10บวก7ได้17 17บวก6ได้23 23บวก5ได้28 28บวก1คงที่ได้เท่ากับ29นะครับเอาตัวเดียวนะครับหลักหน่วยเลข9จากนั้นบวก1คงที่ได้10นะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลข0 0บวก1คงที่ได้1นะครับจากนั้นบวก4คงที่1บวก4ได้5นะครับ5บวก2คงที่ได้7สูตรที่3 9 0 1 5 7 2ตัวล่าง3 9เข้าที่เลข9นะครับหลักหน่วยล่างนะครับถูกเป็นงวดที่1สูตรที่ 3สูตรที่ 4 ใช้หลักแสน 1 ครั้ง หลัก 10 บน 1 ครั้งนะครับ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่ 1 1 ครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่ 2 1 ครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่ 2 1 ครั้ง บวกด้วย 3 คงที่นะครับ เป็นสูตรที่ 4 8บวก8ได้ 16 นะครับ เอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลข 6 9บวก0ได้ 9 9บวก6ได้ 15 15บวก6ได้ 21 21บวก1ได้ 22 22บวก3ได้เท่ากับ 25 นะครับ ได้ตัวแรกเป็นเลข 5 จากนั้นบวก1คงที่ได้ 6 นะครับ บวก1คงที่ได้ 7จากนั้นบวก2คงที่ได้ 9 นะครับ บวก1คงที่ได้ 10 เอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลข 0 สูตรที่ 2 5 6 7 9 0 นะครับ รางวัลเลขท้าย 2 ตัวล่าง 39 นะครับ ถูกเป็นงวดแรกนะครับสำหรับสูตรที่ 4 ครับ ทีนี้ก็มาคำนวณงวดล่าสุดกันเลยนะครับ072 077258 นะครับ 077258 2 ตัวล่าง 82 เลขท้ายครั้งที่ 2 401 นะครับ 401 เป็นสูตรแรกนะครับ <coughs> บวกสูตรแรกกันเลย หลักแสน 2 ครั้งนะครับ หลักพัน 1 ครั้ง หลักหน่วยล่าง 1 ครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่ 2 1 ครั้ง หลัก10เลขท้ายครั้งที่ 2 1 ครั้ง บวกด้วย 1 คงที่นะครับ0บวกกัน 2 ครั้งได้ 0 0บวก7ได้ 7 7บวก2ได้ 9 9บวก4ได้ 13 13บวก0ได้ 13 13บวก1ได้เท่ากับ 14 นะครับ สูตรที่ 3 ได้ตัวแรกเป็นเลข4บวก1คงที่ได้ 5บวก1คงที่ได้ 6 6บวก4คงที่ได้เท่ากับ 10 นะครับ เอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลข 0 0บวก2คงที่ได้เท่ากับ 2 สูตรที่ 3 4 5 6 0 2 นะครับ สูตรที่ 3 นะครับ 0 5 6 0 5 6 4 นะครับ 4 0 5 6 4 0 2 0 2 นะครับ 0 2 0 2 5 6 4ทีนี้เหลือสูตรสุดท้ายสูตรที่ 4 นะครับ จะได้มาวิเคราะห์หลักหน่วยล่างกัน 0 7 7 2 5 8 นะครับ เลขหน้าครั้งที่ 1 740 เลขหน้าครั้งที่ 2 739 เลขท้ายครั้งที่ 2 นะครับ 401ใช้หลักแสนนะครับ 1 ครั้ง หลัก10บน 1 ครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่ 1 1 ครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่ 2 2 ครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่ 2 1 ครั้ง บวกด้วย3คงที่นะครับ 1 2 2 นะครับ เลขหน้าเลขท้ายเลขท้ายนะครับ9บวก9ได้เท่ากับ18นะครับมาดูผลบวกสูตรสุดท้ายสูตรที่4นะครับ0บวก5ได้5 5บวก7ได้12 12บวก8ได้20 20บวก1ได้21 21บวก3ได้เท่ากับ24นะครับ4บวก1คงที่ได้5 5บวก1คงที่ได้6 6บวก2คงที่ได้8นะครับ8บวก1คงที่ได้9สูตรสุดท้ายนะครับสูตรที่4 4 5 6 8 9นะครับ4 5 6 8 9ไม่ต้องดูมากนะครับตัวที่ชนมากที่สุดเป็น4กับ5นะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับเด่นที่หลักหน่วยล่างนะครับถ้า เห็นแล้วนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ถ้ามาตามสูตรนี้เลยนะครับนะเด่นที่สุดนะครับ8 4 8 5นะครับ9 4 9 5นะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน4ชุดนี้นะครับนะถ้ามาตามสูตรนะครับหาซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลกันไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ8 4 8 5 9 4 9 5นะครับ4ชุดเด่นๆเน้นๆนะครับ ตัวรองนั้นจะเป็น6นะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับชนกันอยู่ที่3สูตรนะครับทีนี้ตัวเลขที่ชนกันอยู่2สูตรนั้นจะเป็นนะครับ0 2 3นะครับ0 2และก็3นั้นจะเป็นตัวรองนะครับดังนั้นเด่นที่หลักหน่วยล่างนะครับน่าจะมี4 5 6นะครับ3ตัวนี้นะครับตัวที่เป็นตัวกันจะเป็น8 6นะครับและก็9 6นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับหาซื้อลอตเตอรี่กันไว้นะครับล่วงหน้ากันได้เลยนะครับ6ชุดนี้นะครับที่2ตัวล่างนั่นเองนะครับ วันนี้ สรุปข้อมูลนะครับ2ตัวล่างและก็ หลักหน่วยล่างให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับน่าจะออกมาอยู่ที่ประมาณ6ชุดนี้นั่นแหละนะครับที่เป็นชุดเด่นนะครับยังเหลือชุดรองก็คือหลัก10ล่างที่เป็นเลข5กับเลข7อยู่นะครับน่าจะเป็นตัวรองนะ ผลสรุปมันน่าจะออกมาประมาณนี้นะครับชุดเด่นชุดรองน่าจะเป็นนะครับ5 4นะครับ5 5 5 6 7 4 7 5และก็76นะครับจะเป็นน่าจะเป็นชุดรองนะครับสรุปก็คงจะอยู่นะครับที่ตัวเลขประมาณนี้นะครับ12ชุดนี้นั่นเองนะครับเด่นอยู่ที่6ชุดนี้รองอยู่ที่6ชุดนี้นั่นเองนะครับนำไปวิเคราะห์พิจารณาเลือกตัดสินใจ ด้วยตัวของเพื่อนๆเองอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็คงจะจบกันไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ